แต่ก่อนนี้ข้าเจ้าจะเป็นคนที่ผิวด่างดำเจ้าเนาะ ตั้งแต่กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้น มีแต่คนตั๊กเจ้าเนาะ ว่าโอ้ ไปกินอะหยังมาผิวพรรณดีขึ้นเนี่ยเจ้าเนาะ ตอนนี้ก็เลยว่าจะกินไปเรื่อยๆ เจ้าเนาะ เพื่อสุขภาพของเจ้าเนาะ เจ้าก็จะกินไปเรื่อยๆ เจ้า แต่ก่อนหน้าเจ้าจะเป็นฝ้า เพราะว่าเป็นคนที่ออกแดดแล้วบ่ค่อยใส่กันแดดกันอย่างเงี้ยเจ้าเนาะ แล้วเสื้อแขนยาวหมวกอย่างก็บ่ค่อยชอบใส่เจ้า ทำให้หน้าเป็นฝ้าตกกระดำเจ้า ตั้งแต่กินมานี่รู้สึกว่าจะเป็นกระปุกที่ 5 เจ้าเนาะ รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วเจ้า ตอนนี้ก็เลยแนะนำน้องสาวเจ้า น้องสาวก็จะลองกินด้วยกันนะเจ้า ก็แบ่งกันไปเจ้าเนาะ ก็มือมันก็ต้องล็อกเหมือนเดิมอะเจ้าเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ข้าเจ้ากินยาคลายเส้น กินยาแก้คลายเส้นอย่างเงี้ย กินจนบ่ฮู้จะกินได้เจ้า หมอตามคลินิกเปิ้นจนก็จนก๊านนะเจ้า บ่ฮู้ว่าจะจัดหยังหื้อข้าเจ้าเลยเจ้าเนาะ พอดีมากินตัวนี้แล้วก็คือบ่ต้องได้ไปพึ่งหมอแล้วเจ้า กินยาตัวนี้ไปอะเจ้า ไมเกรนก็เหมือนกันเจ้า ไปที่คลินิกที่เคยไปประจำ เปิ้นถาม หมอเปิ้นก็จะถามว่าวันนี้บ่เอายาไมเกรนกาเนาะ ข้าเจ้าก็บอกว่าข้าเจ้าหายแล้ว ข้าเจ้าบ่เอาละเนาะ ยาคลายเส้นหยังก็บ่ได้กินแล้วเจ้า มันดีต่อสุขภาพของเฮา